ตอบภาพมาพี่น้อง ทักทายสบายดียามเช้า โอ้ได้ย่างมานะทุกคน ย่างมาไปใส่เด้เนาะ ต้องลูก ไปใช้
น้ำแก้ว
ฮะ
ไปถึงน้ำหาแก้ว
น้ำมะขาวแก้ว
เออ
มายังบาทนี่
ไม่ก็ พอดีเช็ดหนังมาให้เลยสั่ง
มันไม่ต้มมาฝาก
กินไว้มันหมดก็ ไม่บงไม่ไม่ไผ่เลย
มานั่งที่ บ่มีก้นบ่ เออไอ้ได้เอิ้น มานั่งทางในพี่มันจังแจ้ง เออไปนั่งนั่งข้างแม่มันก็ได้ไปนั่งข้างแม่ตัว ไปนี่ไปลิ้นหน้าไปนะ
น้าไปเถาแก้วอะไร
หน้าไม่เถ่าแก้วใช่หน้าไม่เถ่าแก้ว
น้าหัวมือคุณแล้ว
ห่วยขโมย ทางหน้าตุยุงคุณวะ ทางพุ่นเลยว่าห่วยขโมยหรือทางพี่
เขาติดนาปลาคำอยู่ไหม
หน้าขโมยเออทางพี่หน้าหัวหญ้าบ่ทางนี้ นี่หัวหญ้ากับหน้าไม่เท่านี่
นี่หัวใหญ่
กันนี้สายห่วยทั้งอันเดียวกันเนาะเขาเอิ้นห่วยหญ้า เออไปห่วยขโมยไก่เติบจ้ะ สาวหน้าหน้าไผนะ
น้าไปเถาแก้ว
หน้าพี่น้องบ่
เออพี่น้องได้ไม่ตู้ เราเป็นน้องน้องประตูเราน่ะ แข่งเราฮักแต่ปีกายปีชื่นมดไปเดี่ยมน้ำเล่าเคือจะไปแข่งเราฮักที่จบแล้วมัน
เออเรียบร้อยเบิดแล้วบ่ให้หน้าตาก้านะบัดนี้นะ
แล้วแหละ
แล้วเรียบร้อยเลยที่
ลกหยาให้แต่ละคน
ป้าเราได้หยังมาให้
มาอยู่แม่เราก็ได้
ฮะ
ถ้าแผ่ให้
ให้โตแล้ว
มาอยู่แม่มาเอาแล้วสะเด้อ
มันมาจังเว
มันนักไหม
มันนักมันยังได้อย่างแน่น่ะหมักแตง นางเข้มหมักทั่ว เออ
ถึงเราไปหน่อยว่าล่มใจกายไปชื่นนี่ได้แล้วแข่งเขาฮักเลยลูกได้เลยเลย
อืม
แม่นี่ได้แม่เขาชีได้ชีเรื่องนี่ได้มีตู้นะ
อ่า
ชีน่ะ
บัตรอัน ให้หน้าตะกร้าน่ะ คุยมันยังหน้าบ้านแล้วบ่ได้บ่
บ้านก็ได้
บ่แล้วงามอยู่บ่เขาน่ะ
ห้ามอยู่หาสุด
หญ้า
หญ้าลายหญ้าลกหญ้า
โลกเอา โลกบ่ได้บังคับใครจะเลิกก็โลกเขาเมื่อยแล้วก็หยุดโลกหญ้า
ลกตรงนั้นได้เครื่องให้
ใครอยู่นา
เอออยู่งัว
น้ำงัวแน่น้ำไก่แน่
เออมาตัวมางัว ถ้าไปซื้อแล้วหมดเพชรช่ำเขาซื้อได้เปล่า เออซื้อแต่ว่า
เราซื้อแล้วปลูกบ่ได้บ่อยู่นาบ่มีโพนมีหยังบ่
ปลูกอยู่กูเป็นหมากเลยตู้ชิดเป็น
เป็นยุกกน่ะติ
กกแดงหมากเลย
เออเขาปลูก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 เป็นกับปลูกเป็น
ช่างว่าวแท้นี่
ชมถ้าหมากปิดกินเธอกรรมเธอไรแล้วมันกิน
เออแล้วคนปลูก
เรื่อย
เป็นแล้ว
บางคนน่ะดกปลูกกำปั้มเลยปลูกหมกเพชรน่ะ
วันนั้นมาไม่เท่าชิมแล้วปลูกเพื่อนนั่นแหละปิดกินเพื่อนง่ายมาก
ไปใช้ต่อนะ
น้ำเถาแก้ว
น้าแม่ไม่ใช้ โอ้ยยิงแล้ว
น้าไม่เถ่าแก้ว ทางหน้าประคำพุ่น เออ ปลูกอยู่หักบ่เป็นดิผักบัวผักหอมได้ปลูกอยู่ปะ เปื่อย ฝนลิ้นน่ะเปื่อยว่าผักอันนี้
ทำโมงเหรอ
ถ้าต้องมุงแหละก็ต้องอันบ่อนปลูกมันก็ต้องเฮ็ดสูงๆกันบ่เวลาฝนตกแล้วให้มันน้ำมันไหลออกไปเลยเด้
ป้อน
เฮ็ดจะคลองน้ำ
อย่างพ่อจะได้กินได้เพื่อนปลูกก็ตัวห้าฉอยสองเทื่อเทื่อก็ตายนะ ปลูกปลูกบ่เป็นนะ
ปลูกบ่ติด
ปลูกบ่ติดมือห่อนนะเหรอ
สร้างเป็นแท้เนาะ
เออ ปลูกผักปลูกหญ้าเนี่ยฉอยสองเทื่อเทื่อกันตายของ
ต้องให้มะนาวปลูก
ปลูกทั่วกับยังเท่ากันปิดลำสองเทื่อสามเทื่อกับหมดแล้วตาย
มะนาวมือเย็น ปลูกกกมะเพชรน่ะติดอยู่ที่หักบ่เป็นหมาก
เป็นอยู่เอาโบราณพกไปชงช้ำหมากไปฉันได้
มายืมเงินบ่ เออมาเอาเงินก่อน
เออนั่นแหละเขาก็ได้ระบายที่เราออกพ่อไปได้พ่อ
เออเบิ่งเดี๋ยวเอาเงินให้เพิ่นยืมก่อนเด้อ อย่าเพิ่งไปได้ลงกันก่อนหน่อยหนึงให้มันฮอดสิบนาทีก่อน ปะโทรศัพท์ไปนี่ก่อน ยืมเท่าไหร่นะ สองล้านบ่ แม่เงินบ่พอได้ไหมเอาไปเอาไหม เป็นปอด
เออมันมันเป็นน้ำเป็นน้ำออก เขาก็เงี้ย
ไผน่ะ
มอบไม่เท่าแล้วว่าเอาไม่เท่าว่าไป
แม่หมอเวียงบ่
มันยังไม่เท่าแล้วจักบอกให้จ้ะ มันไปน้ำรถจนตู้บ่จันนะ
ไปบ้านนี่น่ะบ่
เออไม่เท่าแล้วก็ว่า ถามเรา
กับอัน
ว่าย่างไปเมื่อวาน
กับอัน อ่า ข้อยเห็นเขาเอาไก่มาขายไก่ตัวบ่ได้ใหญ่นึงก็ตัวห้าสิบห้าสิบได้วันเช้านี่ เลี้ยงให้มันแพร่ๆเด้อ
ชื่อเรื่องนั่นเจ็ดชิปเนี่ยตู้เป็นเครื่องนี่นะ
เอาไว้มาขายน้ำไว้มาขายกินน้ำ
เอาไปเอาไปไปหาหมอนะ
ไม่เท้า
ไม่เท่าบ่เออไปมันรถบ่จันบ่
แม่
เดี๋ยวพ่อไม่คิด
ไม่เท่าคนแน่น่ะ
ไม่เจอแล้วของแนวคนหลายชนขึ้นรถนะ เออ
ข้าวกินได้สะ เอฟ ซี ถาม ยังหลายอยู่บ่ข้าวกิน
มันคิดจะชอบเลย
เออยังสิปลายชอบ
ว่าสิเจ็ดไปชอบแค่เพาะอยู่ว่าเราไปนับเนาะ ยอมยอมไม่เดียวนึง
กล้าว่า กล้าว่าสิฮอดอยู่บ่อัน
บ่ฮอดได้
เกี่ยวข้าว
บ่ฮอด
<laughs> บ่ฮอดติ
ดีคันว่าสอบมันคันมันเติงในกับสองสอบนะไล่อยู่สอบหนึ่งนะ
อืม เพราะเป็นลูกค้ามาขายข้าวเลยมะนาวเอ้ย มาละ รถหนึ่ง
บ้านนี่ก็มี เออทางบ้านแล้วเพื่อนใกล้กันใกล้กันใครก็ลงมาชื่อ
อ่ะโอเค
ชื่อผู้ ชื่อจะพูด
เดี๋ยว
พ่อรถ
ให้น้องมะนาวเพิ่น ไปลิ้นนาก่อนยันฝนตกห้ำเพิ่นเพิ่นย่างไปไกลทางกับเปื้อนช้ำเนาะ อ่า เราสิย่างฮอด ประมาณนี้น้องมะนาวเนาะ สบายดีเด้อ มาเนี่ยจะลืมแวะเอาเด้อ อ่ะซื้อข้าวหากันแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ชาวบ้านเฮากะส่วนไปช้างเนาะเฮ็ดนาไม่เมื่อยก็ซื้อข้าวไปหาซื้อซีนมากิน ปุ๋ยได้ซื้อหรือบ่ปุ๋ย
ซื้อแล้วยังบ่พอ
ซื้อปุ๋ยหว่านบ่
คุยว่าเหนือ
เฮ็ดนาไม่เมื่อยขายข้าวไปหาซื้อในกินอยู่ตลาดพุ่นแหละ บ่พอก็เอามาอีกขายอีก ได้คนละล้านสองสามล้านเนี่ยส่วนไปช้าง เฮ็ดนาเมื่อยเมื่อยบ่เมื่อยโอ้ย มีแฮงบำรุงไว้เจ้านั่นก็เกี่ยวย่ำเกี่ยวอีกกับเมื่อยอีกอีกนึงอีกนี่ อืม จะน้อยเมื่อยเกี่ยวเข้านี่กับพ่อแห้งอีก หน้าบาพองกันได้พี่น้องหน้าหักกระตุ้ยมา เราเราไปช่องทิศรถมาแล้วจนโวก
น่าเด็ดอิ่มดิ
ตาแหล่พี่ เมื่อยเห็นหน้าวะ
ของเขานั่งกันมาเนี่ย
กินข้าวกินน้ำเนี่ยพี่น้องเอ้ย ห้องสีก็ได้ อืม เอา อ่ะทุกคนเลยเนาะ อ่า ตุสิตมีเรื่องสิเว่าเรื่องหนึ่งพี่น้องเนาะก็ถือว่า เมื่อคืนนี้ก็นอนเลื่อนโทรศัพท์นอนอ่านคอมเมนต์อยู่ ไปเห็นข่าวข่าวหนึ่งทุกคนเนาะ ก็ถือว่าตกใจนำ พี่น้องฝั่งไทยเลยพี่น้องทหารไทยเบิด ก็ขอแสดงความเสียใจนำหลายๆเด้อก่อนอื่นเบิด อ่าพี่น้องฝั่งไทยไทยลาวเป็นพี่เป็นน้องกันพี่น้องตัวซิดคนหนึ่งเด้ที่หักประเทศไทย หักหลายเนาะ ถือว่ากล้าเว่าได้จากปากเลยว่าหักประเทศไทยเนาะหักคนไทย ว่าไปเห็นข่าวที่ทหาร เป็นคนที่สองที่ไปเหยียบกับระเบิด เนาะ อ่าบ่ฮู้ว่าของไผแต่ว่าทางการไทยทหารไทยเจ้าหน้าที่เพิ่นยืนยันข้างในว่าเป็นของกัมพูชาพี่น้องเนาะ อ่าอันนี้ตัวซิดก็บ่ได้ว่าเสือกเรื่องของไผว่าเป็นเรื่องของคนอื่นดอกเนาะเรื่องของระหว่างสองประเทศแต่ว่าคือความส่วนรู้สึกส่วนตัว รู้สึกอ่า คิดว่า อีตนแล้วก็หักอีตนทหารที่ไปเหยียบกับระเบิดนั่นแหละเนาะขอให้เพิ่นหายดีเด้อขอให้จะเป็นอย่างไรแต่ว่าเสียใจนะเพิ่นเสียคาไปนะแน่นอนแหละเนาะตามที่เบิ่งข่าวนะพี่น้องคือว่าตอนนี้กำลัง อ่าเหตุให้สถานการณ์ตึงเครียดหรือว่ารุนแรงขึ้นไปอีกเนาะแต่จังใดตัวเสร็จก็ขอส่งกำลังใจแห่งใจไปให้พี่น้องอ่าฝั่งไทยก็โดยเฉพาะทหารไทยเด้อเนาะขอให้สู้ๆเนาะขอให้ อ่าทั้งสองประเทศเพิ่น เจรจากันให้ให้อ่าลงลงลงโตแล้วก็เข้าใจกันเนาะแต่ก็บ่ควรเนาะว่าง่ายก็ มันผิดเนาะพี่น้องมันผิดต่อ สัญญานี่แหละเพิ่นฟังเพิ่นว่าว่าไปวางระเบิดมันนั่นมันเฮ็ดมันบ่ถูกเนาะหรือว่าประเทศกัมพูชานะเฮ็ดบ่ถูกพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมมันมันมัน คือว่าไปวางระเบิด ใส่บนทางย่างหรือว่าไปลอบกัดเมาะมาลอบกัดหวานจ้าพี่น้องเนาะ ฮะ ก็จังใดตุสิทธิ์จะส่งกำลังใจให้พี่น้องฟังไทยคอยสู้ๆเด้อเนาะขอให้ทหารไทยสู้ๆเนาะตุสิทธิ์เชื่อว่าทหารไทยเก่งพี่น้อง เนาะ อ่ะ กับประมาณนี้พี่น้องกับน้องมะนาวเนาะพ่อน้องมะนาวเกี่ยวมาใช้เรื่องน้องมะนาวกัน น้องมะนาวกับย่างไปนาพี่น้องไอ้เนาะไปนาเพิ่นอ่า ไปนาป้าเพิ่นไปลิ้นเพิ่นแล้วเลยเด้ ดูมันพี่น้องน้องมะนาวเนาะดูมันหลายอ่ะประมาณนี้ทุกคนเนาะฝากเป็นกำลังใจเบิ่งแล้วก็บ่ขำโฆษณาตัวซิดแน่ตัวซิดจะอยู่ของสีแหละพี่น้องบ่ได้ไปทางใดพี่น้อง เนาะสบายดีทุกคน สบายดี